เจ้าหน้าที่ สองร้อย นายบุกวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาเข้าตรวจผับดังรวบนททเสพเค ห้า รายเจ้าหน้าที่สนธิกำลัง สองร้อย นายเข้าตรวจผับดังย่านวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาใต้พบนักท่องเที่ยวเสพเค ห้า รายไทย สี่ ต่างชาติ หนึ่ง ราย หก กค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอดิเรก อุ่นโอสถ ปลัดจังหวัดชลบุรี นายวีกิจมานโรกิจ นายอำเภอบางละมุง พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นายสุรเดชละเตะซันผู้อำนวยการส่วนอำนวยการบังคับกฎหมาย ปปสพสอง พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคสอง เจ้าที่สืบสวนจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่กรมน ภาคสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามค้ามนุษย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่เมืองพัทยา เจ้าที่ปราบปรามยาเสพติดส่วนที่กำลังร่วมกันกว่า สองร้อย นายปล่อยแถวที่บริเวณบริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮโดยนำกำลังเข้าตรวจค้นร้านคลับแพนด้า ถนนวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาใต้เมื่อกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปถึง พบนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวจีนกว่า สี่ร้อย คนกำลังเต้นกันอย่างเมามันทางเจ้าหน้าที่จึงสั่งปิดเพลงเปิดไฟ แยกหญิงและชายออกเป็นสองฝั่งและให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจปัสสาวะในร่างกาย เบื้องต้นพบสารเสพติดในร่างกายจำนวน ห้า คนเป็นคนไทย สามสาวประเภทสอง หนึ่งคนและต่างชาติ หนึ่งคนเป็นสารเสพติดประเภทเคส